ช่วงนี้เราก็จะเจอกับเมนูเส้นบ่อยหน่อยนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อเมื่อวานก็เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวแห้งไปวันนี้จัดก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วค่ะเมนูเส้นบ่อยไปนะคะช่วงนี้และตอนนี้เราก็ไปจ่ายตลาดมาแล้วเรียบร้อยได้ของมาหลายอย่างเลยค่ะก่อนอื่นเลยแล้วก็จะเตรียมส่วนของน้ำซุปกันก่อนนะตั้งหม้อแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะทำน้ำซุปแบบเดิมๆทำสูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้อยู่ตลอดเลยค่ะขอเตือนก่อนเลยว่าห้ามนำสูตรไปทำตามนะคะทุกคนเพราะเวลาเราปรุงเนี่ยเราก็จะปรุงแบบมั่วๆค่ะทุกคนแบบไม่ได้มีสูตรตายตัวนะถ้าพี่ๆนำไปทำตามอาจจะมีอร่อยก็ได้ค่ะส่วนวันนี้เราก็จะไม่ปรุงอะไรเยอะมากค่ะเพราะว่ามีพี่ๆแนะนำมาว่าลองใช้น้ำฟ้าไทยดูใช้แค่น้ำฟ้าไทยก็ทำให้เราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเยอะค่ะวันนี้ก็เลยใช้เป็นน้ำฟ้าไทยแล้วก็ปรุงน้ำตาลท่วมลงไปนิดหน่อยแล้วก็บวกกับใส่พวกเครื่องเทศต่างๆลงไปนะเพิ่มความหอมความอร่อยเพิ่มเติม
ระหว่างที่เราต้มน้ำซุปทิ้ง
ต้มน้ำซุปทิ้งเอาไว้ระหว่างนี้เราก็มาเตรียมเครื่องต่างๆค่ะมาจัดการหั่นต้นหอมผักชีเตรียมเอาไว้นะ มีแมวจะแอบขโมยลูกชิ้นกินค่ะทุกคนงุ้ยเจ้าตัวเล็กก็เพิ่งตื่นนะคะทุกคนเมื่อตอนเย็นเนี่ยเจ้าตัวเล็กก็เพิ่งหลับไปรอบนึงพอตื่นมารอบนี้เราก็เลยบอกว่าไปเอาผ้าเช็ดตัวมาเดี๋ยวเราจะพาไปอาบน้ำ เด็กน้อยอยากจะดื่มน้ำส้มค่ะมาถามใหญ่เลยมาแวะดูน้ำซุปนิดนึงว่าได้ที่หรือยัง สภาพอย่างที่เห็นเลยน้ำซุปคือร้อนจีเลยค่ะอย่าเพิ่งรีบ นี่คือสีหน้าของคนอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวมานานแล้วเราเพิ่งทำคือเมื่อสองสามวันนี้น้องสาวเราบ่นว่าอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวนะคะมาเย็นเนี้ยเราก็เลยทำก๋วยเตี๋ยวให้กินเลยนางก็เลยดีใจใหญ่เลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นจานก๋วยเตี๋ยวของเราเองนะคะทุกคนโอ้โหถ้วยไม่ใหญ่เลยนะคะ
โหถ้วยใหญ่มากนะคะก๋วยเตี๋ยว อือหือ อืม อร่อย อืม อร่อยมาก ทำกินเองนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง อืม ดู ทำก๋วยเตี๋ยวกินเองนี่มันดีอย่างนี้นี่เองนะคะ เยอะมากถามว่าจะกินหมดไหม ไม่เหลือ